เมื่อเมื่อนี้สิมีข่าวมาเล่าให้ฟังครับ เมื่อนี้ผมมา โทรไปหาหัวหน้าส่งเสริมว่าหัวหน้าไอ้ ส่งเอกสารแล้วเงินสิเข้ามื้อใดเพราะว่ามีคน มาถามหลายเนาะว่าไอ้ คนมาถามใน YouTube นั่นล่ะว่าเงินสิเข้ามื้อใด ส่งเอกสารแล้วเหรอครับก็เห็นหัวหน้าเพิ่นบอกว่าเงินเข้า เดือนหน้านะครับ เดือนหน้าบ่เกินวันที่ยี่สิบนะครับ ก็มีข่าวสิแจ้งพี่น้องซ้ำนี่แหละครับ ว่าเงินที่เข้า เดือนหน้านะครับบ่เกินวันที่ยี่สิบนะครับ เงินซอยนะครับ อ่ะมีมีข่าวซ้ำนี่แหละครับ